Z Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ ไม่หลักหมื่นและที่สำคัญได้ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบจะสวยและแถมอะไรให้บ้าง ตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะ ผมวันนี้ก็มี TOYOTA HILUX REVO Z Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ธรรมดาสีขาวคันนี้นะผมต้องบอกไว้ก่อนว่าคันนี้รถมีของนะผมคันนี้ดูจากภายนอกแล้วนะ ผมเป็นรถทรงขนขิงแน่นอนนะผมมาหน้าเชิดหลังห้อยนะอ่าคันนี้สำหรับคันนี้ผมใส่ล้อแม็ก ที อี มาแล้วเรียบร้อยใส่แม็กจัดทรงมาให้อย่างสวยนะครับผม อ่าตัวนี้เลยขอบยาง สิบแปด ไปเลยนะผมอ่าเดี๋ยวเรามาชมตัวนี้เลยห้องเครื่องนะรถมีของเครื่องเครื่องยนต์ก็คือเดิมๆนะผมคันนี้ก็ใส่แค่แม็กจัดแค่ทรง แล้วก็มีท่อซิ่งหนึ่งใบ remap มาแล้วสเต็ปใช้งานนะรถขับโคตรดีนะผมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล สี่สูบ สิบหก วาล์ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้านะผมแล้วก็ก็คันนี้เดิมนะห้องเครื่องเดิมโครงสร้างเดิมนะผมใครที่กำลังมองหารถปีใหม่ไม่หกหมื่นคันนี้ผมแนะนำเลยนะครับผม นี่แล้วที่สำคัญนะผมได้ดอกเบี้ยโคตรถูกนะเพียง สองจุดเก้าเก้า นะผมผ่อน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะหรือลูกค้าอยากได้โปรดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ผมก็จัดให้ได้นะผมตัวนี้จะเป็นตัวซุ้มล้อโป่งใหญ่แล้วนะตัว Z Edition นะนี่หล่อๆแบบนี้เลยสีขาวเดิมโรงงาน นะทรงโอ้โหทรงทรงนี้นะทรงตับแตกบอกไว้ก่อนว่าทรงตับแตกนะอ่าแล้วก็ด้านท้ายนะจะเขียนว่า Z Edition มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยแล้วอ่ะ ให้ดูด้านท้ายนะรถไม่เคยโดนมานะผมอ่าพวก น็อตด้านท้ายนะผมยังเดิมๆอะไรเดิมๆหมดทุกอย่างนะผมนี่ ดูรอยตะเข็บ ตรง นะผม โอเคสำหรับด้านท้ายก็จะมีประมาณนี้นะผมอ่าถ้าปิดท้ายไปนะมีไฟเบรกจุดที่สามให้แล้วเรียบร้อยทรงนี้นะผมเอาไปขับไม่อายใครแน่นอนและที่สำคัญผ่อนถูกด้วยนะครับผมโอเคบอดี้ภายนอกก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาไปชมภายในห้องโดยสารกันต่อครับ นี่เสียงเป็นยังไงบอกไว้ก่อนว่ารถมีของเนาะเอาไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะผมคันนี้จะเป็นเกียร์หกสปีดแล้วเรียบร้อยนะเลขไมล์หกหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้ากิโลเมตรแอร์แบ็กสามลูกนะเบาะผ้ากำมะหยี่หน้าจอทัชสกรีนนะผมเป็นปียี่สิบเอ็ดนะโอ้โหรถโคตรสวยนะอ่าดู คันเร่งโคตรติดตีนนะครับผมนี่ อ่าเหยียบแรงไม่ได้นะครับผมอ่าตัวนี้ท่อจะออกหน้าเพลานะบอกไว้ก่อนว่าท่อจะออกหน้าเพลาแล้วก็เสียงนะครับผมเสียงไม่ดังมากนะอ่าสำหรับรีโวนะออกหน้าเพลาก็จะดูหน่อยนะครับผมแต่ถ้าออกปลายนะเสียงจะหวานเจี๊ยบเลยอ่าสำหรับใครที่ขับรีโวนะขับสนุกนั่งสบายนะผมประหยัดน้ำมันนะครับผมแล้วที่สำคัญคันนี้ก็ แมปมาแล้วเรียบร้อยเป็นสเต็ปใช้งานนะผมใช้ได้อีกยาวๆ หรือถ้าลูกค้าอยากได้สเต็ปไหนนะผมเอาไป map เองได้เลยนะผมแล้วล้อแม็กผมก็แถมให้ด้วย โอเคครับ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Revo Z Edition สองจุดสี่ นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่ หกหมื่น นะคันนี้ผมเปิดราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดอกเบี้ยสุดพิเศษถูกสุดในภาคอีสานนะครับผมผ่อนไปเลย เจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับผมอดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นะใครที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะผมโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะผมของแถมที่ผมจะมีให้นะหนึ่งประกันภัยบนท้องถนนแถมให้เลยหนึ่งปีสอง warranty เครื่องเกียร์สามปีค่าจ่ายค่าโอนสี่บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนห้าทำสัญญาฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะผมใครที่สนใจโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปซิ่งคันนี้แล้วนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ